สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ วันนี้ก็อยู่ที่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ป่ายูคาลิปตัสนะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ใกล้สิค่ำพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับ ดูพี่น้อง เขาบอกว่าปลูกต้นยูคานี่มันทำให้ดินเสื่อมว่าซั่น เอ้ย แต่ผมเบิ่งแล้วมันก็บ่เสื่อมพี่น้อง ไม่เสื่อมเพราะอะไรนะครับ <coughs> นี่แหละนะครับ ก็เพราะนี่เฮาก็เบิ่งวัชพืชมันขึ้นพี่น้อง มันขึ้นหนาขนาดนี้นะครับ คือถ้าดินมันบ่อุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับ มันก็คงไม่ขึ้นนะพี่น้องนะ ในความคิดของผมเด้ อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเองนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่น้อง <coughs> ก็จะมาพูดคุยมาเล่าให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าคือเดิมนะครับ ก็นี่แหละผมพูดไปพี่น้อง <coughs> มีคอมเมนต์นะครับว่า โอ้ ผมพูดในแง่ลบ คือเรื่องนี้ผมก็พูดบ่อยพี่น้องเนาะนะครับ ว่าผมจะพูดทำไมนะครับ คือยังไงล่ะพี่น้อง ผมก็เว้าตามความเป็นจริงพี่น้องนะ คือนี่แหละข้อเสียของสังคมไทยพี่น้อง ข้อเสียสังคมไทยคืออหย่าง คือข้อเสียก็คือเราจะรับความจริงไม่ได้พี่น้อง นี่คนไทยนี่ไม่เคยยอมรับความจริงนะครับ หลายๆอย่างพี่น้อง คือเอาง่ายๆนะครับ เอาง่ายๆเลย เรื่องที่แบบ คือผ่านหูผ่านตา คือได้ฟังไอ้เขาประชุมสภาบ่พี่น้อง เขาจะประชุมสภากันน่ะ อย่างสมมุติว่าจะมีโครงการเอาหวย เอาเลขรางวัลขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับ ไอ้เนี่ยส่วนตัวอย่างประชาชนอย่างผมเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่ถูกต้องเด้นะครับ แต่มันก็จะมีอีกพวกหนึ่งนะครับ บอกว่าการที่เอาขึ้นมาบนดินเนี่ย มันเฮ็ดให้คนงมงายนะครับ มอมเมาประชาชนนะครับ ไอ้ความคิดอย่างเงี้ย เวลาเขาเว้าในกันในโทรทัศน์เนี่ย คือประชาชนอย่างผมเนี่ย ผมมองเลยว่าทำไมไม่ยอมรับความจริงว่า ไอ้ถึงคุณจะไม่เอาขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในใต้ดินเนี่ย คนก็ตามไปซื้ออยู่ดี มันก็มอมเมาอยู่ดีนะครับ ถ้าเราเอาขึ้นมาบนดินน่ะ มาพูดมาจากันมาอย่างเปิดเผยเนี่ย มันสิบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ คือมันจะเป็นการพัฒนาประเทศไปด้วย เนี่ย นี่แหละเพราะว่าสังคมไทยนี่คือไม่ยอมรับความจริง บางทีก็ไปแบบด้านๆนะครับ ไปแบบทื่อๆเนาะ อย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นี่แหละนะครับ บอกว่าเป็นอบายมุขนะครับ คนประเทศเรานี่เป็นเมืองพุทธนะครับ มันผิดทรงผิดศีลอะไรก็ว่าไปพี่น้อง มันก็มีเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ารัฐบาลก็อยากจะได้เงินภาษีไอ้สรรพสามิตจั่งซี้ไปบริหารประเทศคือเก่าแม่นบ่ อันนี้แหละบางทีสังคมไทยมันรู้สึกย้อนแย้งนะครับ เหมือนการเล่นการพนันอย่างเงี้ยนะครับ เล่นการพนันก็จะบอกว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศศาสนาพุทธเอยนะครับ ไม่มอมเมาประชาชน ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน เอาอย่างนี้พี่น้องนะครับ เวลาบุญเดือน 6 นี่ บุญบั้งไฟบ้านผมนี่ พี่น้องมาเบิ่งเลยพี่น้องนะครับ เหลืองอร่ามเลยไหมครับ ไม่ใช่ดอกทานตะวันนี่พี่น้องนะครับ มีแต่พระพี่น้องไปจุดบั้งไฟอ่ะ ไปจุดซื่อๆบ่พี่น้องว่า ก็ไปเล่นกันนะครับ ไปเล่นกันคือเก่าพี่น้องนะครับ นี่แหละ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริงของประเทศนะครับ ผมว่าเนาะนะครับ คือสิ่งที่ผมพูดตรงนี้เนี่ย คือถ้าผมพูดไปเนี่ย ก็จะหาว่าผมมันเป็นเฮ็ดบาปเด้นะครับ ไปว่าพระเพิ่นเล่นการพนันเล่นนั่นเล่นนี่เป็นบาป ไอ้ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้คนที่ไปเล่นเนี่ย คนที่อยู่ในเครื่องแบบนี่ ยิ่งบาปกว่าผมอีกนะครับ แต่ไม่มีใครกล้าไปพูดนะครับ ผู้เฒ่าก็สิว่าผมนี่แหละ ว่ามันบาปจังซั่นจังซี่ ที่จริงแล้วนี่ผมว่า ถ้าผมพูดความจริงแล้วมันบาปนี่ แล้วไอ้คนที่ไปหมกเม็ดนี่มันจะไม่บาปกว่าผมบ่ แม่นบ่ พี่น้องคิดเบิ่งคือผมบ่ FC ว่าบ่นะครับ นี่แหละ ผมว่าถ้าสังคมไทยน่ะยอมรับความจริงน่ะนะครับ และเอามาเปิดเผยมาคุยกันเนี่ย มันจะดีนะครับ พี่น้องนะครับ ทุกวันนี้นี่มันหมกเม็ดนะครับ อะไรก็คือหมกเม็ดกันหมดนั่นแหละ พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งดีๆก็พูดได้พี่น้องนะครับ มันก็พูดได้ แต่ว่าไอ้สิ่งดีๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วไงครับ ก็เลยไม่อยากจะเอามาพูด คือเราอยากจะพูดไอ้สิ่งที่ไม่ดีเพื่ออะไรครับ เพื่อนำเอามาพัฒนาให้มันดียิ่งๆขึ้นไป แม่นบ่พี่น้องว่าบ่นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้พี่น้องเนาะนะครับ เอาแบบสั้นๆนี่แหละนะครับ วันนี้เอาแบบพอเอาเจาะนะครับเนาะนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศของไอ้ป่ายูคาลิปตัสนี่แหละ ของไทบ้านเพิ่นนะครับ เนี่ย นี่แหละ การปล่อยพื้นที่ทิ้งไว้นะครับ ก็ปลูกป่าอย่างนี้ก็สร้างมูลค่านะครับ เนี่ยไม่ต้องเสียเงินนะครับ ไม่ต้องไอ้เกี่ยวหญ้าให้มันกินพี่น้องเอ้ยนะครับ มันใหญ่ของมันเอง อ้าว คลิปนี้นะครับ ขอจบไปเท่านี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ